ว่ามาเอาปลาเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาหลายหลาย อ่า น้ำท่วม ลูกให้ตาม
หมอเต็มเลยว่ะหมอได้หลายตัว
เออปลาหมอเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งจ้า
เออ เอาปลาพ่อแม่พี่น้อง
อืมหมอ
อืมปลาหมอ
นู่นพอดีโดนหมดอะ
หนุ่มปลาหมอโอ้ปลาหมอปลากระดีเต็มเลย
มันแกะง่ายเนี่ยเพราะมันคายมันพอดี จับ มันไม่เต็ม ปลายหัวปลายหัว
นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำ มายามค่ะโอ้โหปลาหมอเยอะเลย
โดนมันอะพ่อหมอ
ปลา ปลาปลา
สามเซนครึ่ง เออ
ไปปะ
เออหมดแล้วไม่รู้มาใคร ไอ้พัด
เฮ้ย หลุด
แค่ปลายหัว มาเราจับเต็ดดิ ติดไม่เต็มเลยปลายหัวปลายหัว
เราต้องเอาไข่ใหญ่กว่านี้ปะ
อืมมันต้องใหญ่กว่านี้แล้วออกขนาดนี้พอดี เก็บกินหมดอะถ้าไซส์เนี้ย ไซส์ขนาดนี้ก็โอเคแล้วมันติดหัวติดหัวอย่างเดียว ไปเอาไข่ใหญ่มันยาก
เห็นไหมแค่ใส่แป๊บเดียวเองนี่นี่นี่พ่อตัวหนึ่งนี่ ปลาหมอ อืมอืมอืม
เดี๋ยว
โอ้สองตัวภาพ ขนาดเรา เราวางตรงนี้ยังได้เลยเนาะ ลุงชาติก็ได้อยู่เมื่อเช้านะ บอกว่าดีนะไม่มาเมื่อคืนเนี่ยบอกว่าติดสเต็ม
อืม
แม่โทรไปบอกลุงชาติบอกว่าปลาติดเต็มเลยให้มาเอาลุงชาติไม่ลงกลมาอย่างนะ
ทำไมอ่ะ
ลุงชาติบอกโอ้ยสี่ห้าทุ่มแล้ว
ต้องออกอย่างนี้เสียเสียของ ติดหัวติดหัวติดหัวอย่างเดียว ง่ายๆกว่า
พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนี่พอได้หมกเด้อ พอได้ทอด
พี่เอ
รู้จักกันทั้งนั้น
ไม่รู้จักนะ
นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนี่ เบิ้งป่าเบิ้งป่าเบิ้งป่าอุ้ยโอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้โอ้โอ้ย
นี่
ลัง
นี่ลาม
ตะกีลาม
ติดแต่หัวก็คือลาม สายนี่แหละ ปลาหมอทั้งนั้น หมอเยอะ
โอ้โหเต็มเลยนู่น ทางนู้นน่ะ ดีนาที
ซื้อมาไง ดีที่ไต่อ่ะ
อืม
ไม่มีที่ดักดักในนานี่เหรอวะ ไม่มีที่ดักดักในนานี่แหละ
ข้าวปลาก็จะเกี่ยวแล้วเละหมด
เออไม่มีที่ดักแล้วอ่ะ ไม่มีที่ละ
น้ำเต็มไปหมดอ่ะ
ไม่ต้องลงดิ
ไม่ต้องลุยน้ำ
ว่าจะลงก็เกรงใจให้กิ่งมั้งเมื่อวานเนี่ย
ไหนพี่พี่ติ๋มบอก
นี่ดูดิ
ลงเลยมึงลงเลยตรงเนี้ย
ใคร
พี่ติ๋ม
เออนี่
ข้าวปลากระดีอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
นี่ปลากระดีปลาเข้าปลาขาว
มันก็ดีปลาขาวแล้วปลาแล้ว
นี่
โดนแค่นี้นะ ติดแต่หัวนะ
เยอะไหมดูดิ
พอได้อยู่นะ
ได้ค่ะได้ค่ะสุดยอดค่ะ เวลาเจอปลาขึ้นนะเรียกด้วยนะลุง
ปลาตรงไหนมันขึ้นอีกอะ
แห้งไม่แห้งแล้วยัง
ไม่ถ้าน้ำแห้ง
โอ้ยให้
อีกนาน
อาทิตย์หนึ่ง
นี่ แค่นึงแหละ
น้ำท่วมข้าว
เดี๋ยวจะถึงไอ้พายุมาอีกแล้วเนี่ย
มาแน่ล่ะ
สองสามวันเนี่ย
ใช่
ยาวตรงไหนมาแห้ง
สักเหล็กเรียบร้อยแล้วนะ ให้ชิพิชาติ
ลุงชาติเมื่อ
สักเหล็ก
เมื่อคืนเนี่ย
สักเหล็กนี่โดนแล้วนะ
คนหาปักเบ็ดให้เต็มไปหมดอ่ะแถวนู้นน่ะที่น้ำท่วมนาตรงนู้นน่ะ
คนหาปลาเยอะ
มากันให้เต็มเลย
นาพิศาจก็ปั่นใหม่แล้วก็ตักใหญ่เลยเนี่ย
ใช่อ๋อใช่
อืม อะไรนะ
เต็มเลยเขาปั่นน้ำ
อ๋อหน้าตาดนะ
ได้หวานปะ ไม่ทัน
อ๋อเนี่ยมันจากไอ้กู้มา
โอ้ย จู้อย่างนั้น
อู้ ตัวนี้ใหญ่
จู้อย่างนั้นไม่ได้ความหรอกจู้อย่างเงี้ย
ไล่ไปส่งไปไหนเนี่ย
โอ้ส่งไปทั่วแล้วอันนี้ เปียกอีกแล้ว อุตส่าห์อาบน้ำมาเปื้อนอีกแล้ว
นู่นปลา
หากินง่ายหาตามบ้านนี่แหละ ต้องหาไกล
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องปลา
ขาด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 
คาด อย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่นี่ตัวหนึ่งโอ้โหตั้งหลายตัว
เออว่าทำไม
โอ้ ว้าว ใช่ข้าวพอตรงนี้ใช่ข้าวนั่นน่ะ
ไม่เข้าสิ
ไอ้นินมาก็จับไม่หวัดไม่ไหวอย่างเงี้ย
ตกแสดงว่าแต่แต่เช้าแล้วเนี่ย
ตาย
ตั้งแต่พี่มาลงแล้วเนี่ยพี่ว่า
ใช่พี่ลงแล้วมันติดใช่ไหม
ติดเลย
เมียเอามาไม่ได้เอาแต่ปลาอะไรนะ เอาแต่ปลาอันนี้ปลากระดี
ติดนานแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้ว
ใช่พี่ลงอ่ะก็ติดแล้วอ่ะ ปลามันเยอะนะเนี่ย
อืมมานี่ดิ มา
นี่พ่อแม่พี่น้องได้หลายเด้อป่า ได้ปลาหลายได้ปลาหลายเบิ่งน้ำท่วมเข่านี่น้ำท่วมเขาน้ำท่วมเขาเลยดักปลาน้ำท่วมเขาได้หลายเด้อพ่อแม่พี่น้องอืม